สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Fear นะครับ โอเค เอาละ ตอนนี้เราก็ เฮ้ย เอาเฮ้ย ป้อมปืน อ้าว ร่วง อะโถ ป้อมปืนพังนะครับ โอเค ตรงนี้ล็อกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ โอเค ข้างหน้านี้มันจะมีReflex Booster Sinopharm อยู่นะ โอเค It wasn't my fault ไม่ใช่ความผิดของฉัน ไม่ใช่ความผิดของฉันหรอ โอเค ตรงนี้ก็จะมี Health Booster Sinovac นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Message ให้ด้วยนะครับ กระเป๋าพยาบาลให้นะ นั่นแหละ โอเค เราเดินไปข้างหน้านี้นะ มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ไอ้แพ็กสตัน ฮะ
They tried to bury their sins, but instead planted the seeds of their doom. A war is coming. I've seen it in my dreams.
สงคราม กำลังมา
Fire sweeping over the earth, bodies in the streets, cities turned to dust.
ซากศพอยู่บนถนน เมืองกลายเป็นเถ้าถ่าน
Retaliation.
การล้างแค้น เอาขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ เอ้ย อะไรอะ <laughs> โปรเตอร์ไกด์อย่ามาหลอกหลอนหนูเลย โอเค ตรงนี้มี Reflex Booster Sinopharm นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ทางด้านนี้นะ อ้าว อะไรอะ I did not know อ้าว เฮ้ย ทางตันไปไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ โอเค ไป เข้าประตูทางด้านนี้นะครับ ใครอะใคร กูกลับบ้านดีกว่า ไม่เอาแล้ว ทิ้งภารกิจไปเลย ไม่เอาแล้ว
Hives? No. Looks like we
นี่นะ โอ้ อันนี้ เป็นหน่วย ATC นะครับ โอ้โห เหมือนจะมาเก็บกวาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เกี่ยวป้อมปืนพังนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ
He's over here!
โอ้โหผมไม่เห็นหัว ATC โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ เป็นข้อมูลสำคัญนะ
This is interesting. When they pulled the plug on Origin, apparently they just locked the doors and threw away the key. They don't go into a lot of detail, but I guess the place is really dangerous to be in. Wonder if there's some kind of chemical leak or something.
เหมือนเขาพยายามจะปิด ฝัง Project Origin นี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุมไม่อยู่นั่นเองนะ โอเค ตรงนี้ก็มีระเบิด มีกับระเบิดให้ด้วยนะ
Let's get out of here. It's a grenade!
ฐานโคลนกับ ATC
Get down!
ยิงกันนะครับ โอเค ตรงนี้มีอาวุธเก็บให้ด้วย เก็บให้หมด
Trying to flank! Keep firing!
นี่แน่ มา ขอร่วมแจมด้วยครับ เอาเฮ้ยเกาะหนักนี่ว่ะ นี่แน่เอาระเบิดไป นี่แน่เอาระเบิดไป ตายยัง โอ้ยยังไม่ตายเหรอ โอ้ย กว่าจะตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกินในเกาะหนักเนี่ย เปลี่ยนปืนนี่วะ นี่ปืนตะปูครับ โอเค ตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะ เก็บ เดี๋ยวเราไปด้านหน้านี้นะครับ
Shit, I think Fettel's going after that Alice Wade chick Bishop mentioned. Looks like he's heading for the executive building. You've got to get to her before he does. She might be able to help us figure out what Fettel's after.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหาอลิสเวสนะครับ อลิสเวสนี่น่าจะเป็นลูกสาวของฮารันเวสนะครับ โอเค เราต้องไปให้ถึงก่อนที่จะ เฟสเทลเจอนะ มานี่ เจอปืนตะปูหน่อยเป็นไง <laughs> นี่แน่ปืนตะปูไปครับ ปืนตะปู7ป่าช้าของหลวงปู่เข็ม โอเค ตรงนี้มีกระเป๋าพยาบาลให้ด้วยนะ แล้วก็ มีแมสเสจตรงนี้ให้นะครับ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไร มีอาวุธให้นะตรงนี้นะ ติด มา ติดแน่นทนนาน มา มีอีกไหม นี่เอากลับระเบิดไป นี่แน่เอากลับระเบิดไปอีกปะ ปุ้ม <laughs> เนี่ยยิงอัดตูดยิงอัดตูดนี่นะยิงอัดตูด <laughs> มานี่แน่ <laughs> เอาตะปูฝังตูด <laughs> เจ็บแสบทะลุซวง <laughs> โอเค มีเกาะให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ มาโอเคเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับ อะไรอ่ะอ๋อใครอ่ะ โอ้โห ตายห่า โอ้ยเกาะหนักนี่ว่ะ นี่แน่เอาระเบิดไป นี่แน่เอาระเบิดไประเบิดรีโมทนะ นี่แน่ หมดจ้า นี่แน่ระเบิดไป <laughs> พังไหมจ๊ะ โอ้โหเล่นเกาะหนักเลยอะ โอเค เรียบร้อยนะครับโอ้โห <laughs> มีมือมีเศษมือมันด้วย <laughs> โอเคตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะ อะไร โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจตรงนี้กันก่อนนะ ตรงนี้ก็จะมีปืนสลายไขมันนะครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โดนปืนสลายไขมันใส่ โอเค เก็บลูกระเบิดนะครับ เก็บเกราะ เก็บกระเป๋าพยาบาลให้หมด ให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนั้นนะครับ อ้าว เฮ้ย ใครดับไฟอะ เฮ้ย มึงลืมจ่ายค่าไฟกันเหรอ เอาระเบิดไป นี่นะ ตายไหม โอเค ดับไฟทำไมอะ เอาโดน ลืมจ่ายค่าไฟกันเหรอ โอเค เก็บกระเป๋าพยาบาล เก็บเกราะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟครับ โอเค โอ้ย มีอยู่อีก ยังมีอยู่อีกหรือเปล่า โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้นะครับ
God damn it, I lost Fettel's signal again. This transmitter's a piece of shit.
เอ้า สัญญาณของแฟตเทลหายไปนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราลงทางด้านนี้นะครับ โอเค interval 7 redirection โอเค ตามหา อลิส ออฟฟิศของ อลิส เวส นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ